สวัสดีนะครับผมอาจารย์ชัชวัส พรหมเมกพัฒพยากรณ์จากช่องพารวย การทะเลาะกับพ่อแม่แล้วชีวิตพังจริงไหม ผมมีเรื่องเล่าจากลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับเขาอายุประมาณ50กว่า ทะเลาะกับพ่อเขาซึ่งไม่ถูกกันมาแต่ไหนแต่ไรละเขาก็ไม่ทราบว่าเขาไปทำอะไรให้แต่คุณพ่อเขาเนี่ยในบรรดาพี่น้อง5คนเนี่ยคุณพ่อเขาเนี่ยไม่ชอบเขาที่สุดแต่แปลกตรงที่ว่าเมื่อโตขึ้นพี่น้องทั้ง4คนเนี่ยไม่มีใครเลี้ยงดูพ่อเขาเลยแต่เขาเนี่ยต้องมาอยู่เลี้ยงดูคุณพ่อมีอยู่วันหนึ่งเขาไปทะเลาะกับคุณพ่อรุนแรงใหญ่โตคุณพ่อเขาถึงขั้นไปจุดธูปปักกลางแจ้งแช่งเขาเลย คือเขาเป็นเจ้าของธุรกิจพ่อเขาไปปักธูปปุ๊บแช่งเขาเลย แต่เขาไม่เห็นแต่ภรรยาเขาอะเห็นอยู่ในเหตุการณ์ แช่งเขาว่าขอให้เจ๊งขอให้ชิบหายหลังจากแช่งไปได้ 3-7 วันเนี่ยลูกค้าที่จ่ายเช็คเข้ามาเนี่ย10เจ้าเนี่ย เด้งหมดเลยพร้อมกัน10เจ้า เขาเป็นหนี้ทันทีเลย ถึงขั้นหนีออกจากบ้านเลยครับ อยู่ไม่ได้เวลาก็ผ่านไปหลายปีโชคดีที่คุณพ่อเขายังอยู่ลูกคนอื่นรวมถึงสะใภ้เนี่ยก็ไปขอร้องว่า เนี่ยก็รับกรรมหลายปีแล้วเขาสำนึกผิดละ ให้พ่อเขาเนี่ยไปปักธูปถอนคำแช่งเขาได้ไหมพ่อเขาก็ไปทำให้หลังจากนั้นเนี่ยธุรกิจเขากลับมาเนี่ยดีเลยเขาไปทำอะไรเขาก็เป็นเงินเป็นทองหมดไม่นานก็พ่อเขาก็เสีย เพราะนั้นเคสนี้เนี่ย ถือว่าโชคดี ทะเลาะกับพ่อแม่ แล้วพ่อแม่ยังยอมให้อภัยเขาก็ยังกลับมาได้เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องเนี่ย ก็ยากจะหาคำอธิบาย แต่มันเกิดขึ้นจริงสาเหตุเพราะพ่อแม่เป็นพระองค์แรกของลูกก็คือพรหมมาตาปิตโลเป็นผู้มีพระคุณต่อเราเพราะฉะนั้นมันก็มีบ้างแหละที่อยู่ใกล้กันถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเราก็ต้องยอมท่านแต่บางคนบอกโอ้โหไม่ไหวโดนตลอดเวลา ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำด้วยการแก้ด้วยการกระทำไม่ใช่ไปแก้ดวงนะครับ แก้ด้วยการกระทำ เช่นท่านอยู่หน้าบ้านคุณก็ไปอยู่หลังบ้าน ท่านอยู่ชั้นหนึ่งคุณก็หนีไปอยู่ชั้นสอง อารมณ์ดีหรืออะไรก็ค่อยมาคุยถ้ารุนแรงมากก็ออกไปข้างนอก รอให้ใจเย็นแล้วกลับมาจะได้ไม่มีกรรมติดตัวเพราะฉะนั้นให้เราคิดง่ายๆว่า ท่านก็คือผู้ให้กำเนิดเราหวังดีกับเรา ท่านก็อยู่กับเราไม่นานหรอกเราอย่าไปหวังว่าโลงศพมีใส่เฉพาะคนแก่ ใส่วัยรุ่นก็ได้ ใส่คนวัยกลางคนก็ได้เพราะนั้นท่านอาจจะป่วยลื่นล้มแล้วจากไปเลยไม่ใช่อยู่อีก10ปี20ปีกว่าจะจากไปถ้าเรามองอย่างที่ผมบอก คือมองในเชิงบวกหรือ positive thinking เนี่ยเราก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แต่การไปทะเลาะมันมีแต่ทำให้เราเนี่ยติดลบไปเรื่อยๆอย่างน้อยใจเราแย่ห่อเหี่ยว เราก็ไม่พร้อมที่จะไปคิดไปสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆแต่ถ้าใช้วิธีที่ผมบอกคือท่านอยู่หน้าบ้านเราอยู่หลังบ้านท่านอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างบนแต่ถ้าหนีไม่ได้จริงๆเราก็ออกไปข้างนอก แต่ท้ายที่สุดกลับมา มันยังไม่ดีขึ้น เราก็คิดซะว่า 1ท่านเป็นคนที่เลี้ยงเรา 2ท่านก็คงอยู่กับเราไม่นานหรอก เล็กๆท่านเช็ดอุจจาระปัสสาวะเราอุ้มเราเราป่วยพาเราไปหาหมอ ท่านยังอดทนเพื่อเราได้ แต่วันนี้มันก็แค่เรื่องของความคิดเห็นของคน ไม่ตรงกัน ถ้าเรามองว่ามันคือจุดเล็กๆแค่นี้คุณก็จะยอมรับได้ คุณก็จะให้อภัยท่านได้เมื่อคุณให้อภัยท่านได้ มันก็เหมือนกันคุณให้อภัยตัวเองนั้นการคิดบวก คือบุญอย่างหนึ่งคือจิตที่เป็นกุศลอย่างหนึ่งไม่ใช่การไปโต้เถียงเพราะในทางธรรมะการโต้เถียงยิ่งตอบโต้ยิ่งทำให้เกิดอารมณ์ มันจะลุกลามและใหญ่ไปเรื่อยๆนั้นฝากให้ทุกท่านคิดในข้อนี้นะครับอย่าให้ถึงขั้นพ่อแม่ต้องไปแช่งเหมือนเคสที่ผมเล่า แล้วก็ทุกเคสก็อาจจะไม่ได้โชคดีคือพ่อแม่มาถอนแช่งให้ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพารวยด้วยนะครับสวัสดีครับ